FC ทุกท่านทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มากินส้มตำกับยายวาดค่ะ วันนี้ยายวาดพาเข้าครัวเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้จะตำส้มตำ ส้มตำกินตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะ สับมะละกอก่อนค่ะ สับมะละกอตำส้มตำค่ะพี่น้อง ตำส้มตำกินกับปลาหมึกแห้ง เบื่ออาหารพี่น้อง แนวอยู่แนวกินแต่ละมื้อแต่ละเวลาแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะค่ะเนาะ จักสิกินหยังพี่น้อง ออกจากปลาแล้วก็หมู ออกจากหมูแล้วก็ปลา เกิดอาการเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง ยายวาดสิตำส้มตำอีกก่อนค่ะพี่น้อง หลังจากเว้นมา 2-3 มื้อแล้ว ตำส้มตำกินกับผักนะคะพี่น้อง เป็นแบบว่าส้มตำนี่คืออาหารที่ขาดไม่ได้นะพี่น้องเนาะ กินได้ทุกเวลา เห็นบ่ค่ะ ยายวาดสับนี่ <coughs> ยายวาดสับก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สับมะละกอก่อนค่ะ มะละกอลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เอานิดเดียวค่ะพี่น้อง บ่ตำเบิดค่ะพี่น้อง บ่ตำเบิดค่ะ บ่ตำเบิด สับก่อนนะคะ สับก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ สับแป๊บหนึ่งนะคะ ลงมือทำก่อนนะคะ ทำก่อน ทำก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะพี่น้อง สับมะละกอ มะละกอ มะละกอ เป็นเมนูที่แบบว่าไม่ใช่ธรรมดานะคะ ถึงจะเป็นส้มตำ ส้มตำนี่คือแบบ จั่งใดล่ะคะพี่น้อง อาหารขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ ส้มตำนี่ระดับโลกเหมือนกันนะคะ ส้มตำนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เมนูระดับเหมือนกันนะคะ อาหารที่ทุกคนต้องการนะคะ ใครได้ยินชื่อส้มตำนี่ก็แบบน้ำลายไหล น้ำลายยืดแล้วค่ะ อยากจะกินแล้วค่ะพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำเนี่ยไม่ใช่ของธรรมดานะคะ ยายวาดสับก่อนนะคะ สับก่อนนะคะ เดี๋ยวยายวาดตำแล้วจะมาเบิ่งเนาะค่ะนะพี่น้อง สับแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง สับแล้วเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย มะละกอยายวาดตำส้มตำใส่มะกอกค่ะ ลงมือทำ ลงมือทำ ตำส้มตำกินเล่นๆค่ะพี่น้อง ส้มตำกินกับผักแล้วก็มีข้าวเหนียว วันนี้ไม่มีขนมจีนนะคะ ครกมาสากมา ครกมาสากมา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อย นี่ เห็นปะคะพี่น้อง เห็นไหมคะ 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 วันนี้ยายวาดนั่งกับพื้น นั่งแบบสบายสบาย เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นนะคะ เห็นครกอยู่นะคะ พริกมา เราจะตำไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ กระเทียม เทียมมะกอก กระเทียมสองกีบ กีบใหญ่ๆ สองกีบ พี่น้อง ใส่พริกเข้าไป ตำพริกแห้งกับพริกแดงจินดาผสมกันค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นกับยายวาดหรือเปล่าคะ นึกอยากกินส้มตำค่ะพี่น้อง บ่ได้กินสองสามมื้อแล้วค่ะเนาะ เปรี้ยวปาก ก็เลยจัดซะ วันนี้จัดหน่อย จัดหน่อย กินส้มตำกับผักซะหน่อยนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ เห็นอยู่นะคะเนาะ เห็นอยู่นะคะเนาะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องเข้าไปค่ะ ไอ้ที่ไปเล่นบ้านแม่น้องเลก็เห็นแม่น้องเลกินส้มตำใส่มะกอก โอ้ย ยายวาด ยายวาดก็อยากกินเด้ ยายวาดชอบกินส้มตำค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวปาก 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 มะกอก เปรี้ยวๆ หวานๆ เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่ไปลูกหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไปแล้ว มันต้องตำไม่เยอะด้วย มะเขือเทศตาม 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 ลูกเล็กลูกใหญ่ใส่เข้ามาเลย มะเขือเทศ มะนาวด้วยหรือเปล่า ใส่มะกอกดีกว่า มะนาวใส่นิดเดียว พอให้ได้กลิ่น ว้าย เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากมะกอก ใส่มะนาวไปนิดนึงค่ะ พอได้กลิ่นมะนาว เดี๋ยวถ้ามันไม่เปรี้ยวเราจะใส่มะกอกอีกลูกหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราเน้นมะกอก งานนี้เราเน้นมะกอก ปลาร้ามา ปลาร้า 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 ค่ะ ปลาร้านี่ค่ะ ปรุงรสให้แซ่บเนาะ ใส่ปลาร้าลงไป ปลาร้าเข้าไปแล้วใส่ปูนา ปูนามา ปูนามา ปูนา ใส่เยอะก็ไม่ได้เด้อเดี๋ยวจะเค็มนี่ค่ะปูนา พี่น้องนี่แหละ คือ แรงบันดาลใจ แซ่บหลายแซ่บหลาย ปูนาปูนาแซ่บหลายค่ะพี่น้องใส่เข้าไปสองตัวพอเดี๋ยว เค็มไปเดี๋ยวกินไม่ได้อีกนะพี่น้องเนาะ แล้วเราจะใส่อูมามิ ขาดอูมามินี่คือจบเลย อูมามิตัวชูโรงมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะใส่อูมามิเข้าไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้าตามสูตรนะจ้าน้ำมะขามมาหน่อยนึง เดี๋ยวจะเปรี้ยวไป ถ้าไม่พอยังไงค่อยเติมอีกนะคะน้ำมะขามน้ำมะขาม น้ำมะขามมา แล้วเราก็จะใส่ ปลากระดีน้อยลงไปสักตัว ค่ะ ปลากระดีปลากระดี หอมหวนชวนรับประทานมากค่ะพี่น้อง ใส่ปลากระดีเข้าไปพอให้ชวนมีกลิ่นนะคะ หนึ่งตัวหนึ่งตัว ให้มีกลิ่นหอมๆค่ะพี่น้อง ปลากระดีปลากระดี แล้วเรา จะชิมก่อนเด้อค่ะเด้อค่อยใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิเค็มไปนะคะเนาะเดี๋ยวจะวาดปรุงชิมก่อนนะคะปรุงรสชาติชิมก่อน นี่มานี่มา นี่มาดีกว่า เห็นบ่เนาะพี่น้อง ปรุงก่อนค่ะปรุงก่อนปรุงชิมก่อนนะคะขาดเหลือแล้วก็เติมนะคะ ค่ะพี่น้อง ว้าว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 ชิมก่อน ไม่ใหญ่เอ้ย เติมน้ำปลาเติมปลาร้าอีก แซ่บหลายนัวหลายแซ่บหลายนัวหลาย นี่ แซ่บหลายนัวหลายเด้อ แซ่บคักแซ่บแซ่บ พี่น้อง นะ อย่าว่าไม่ทำเผ็ดเด้อค่ะมื้อนี้ คือเรา ถ้าเผ็ดไปเนี่ยกินลำบาก มันจะปวดท้องค่ะพี่น้อง แซ่บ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 ปรุงให้ได้รสชาติก่อนแต่อูมามิพอแล้วนะแค่นั้นพอ อ่ะมะละกอมา ใส่เข้าไป ก็ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอ้ยมะกอก มะกอกที่ว่าได้ใส่ลูกเดียว ใส่มะกอกลูกเดียวค่ะ ขนาดนี้ยังเผ็ดอยู่นะคะพี่น้อง พริกแดงจินดาผสมกับพริกแห้งค่ะพี่น้อง กินเผ็ดมากๆก็ไม่ไหวนะคะแก่แล้วกระเพาะกระเพาะ พอดีพองามเอาพอปลาแรมปลาแรมเนาะค่ะนะพี่น้อง สิกินแบบวัยรุ่นก็บ่ไหวเด้อค่ะเด้อ ขอปรุงรสให้แซ่บก็พอค่ะ ปรุงรสให้แซ่บหนอนี่ใส่มะละกอลงไป เมนู อันดับหนึ่งเลยนะคะส้มตำเนี่ยไม่ใช่ของธรรมดานะคะพี่น้อง ซิมกันค่ะซิมกันค่ะ ชิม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  ชิมก่อนชิมด้วยมือนี่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องยุบเลยค่ะยุบเลยค่ะ พี่น้อง สะใจค่ะบ่อยากพาก จบค่ะพี่น้อง จบค่ะจบจบ ลืมผักลืมผักผักมาจัดใส่ถาดก่อนแล้วจะเทใส่ถาดเลยนะคะ มาค่ะจัดผักใส่ถาดแล้ว วันนี้ไม่มีผักสดมีแต่ผักลวกอย่างเดียวค่ะ ผักลวกผักลวกผักลวก แซ่บแซ่บแซ่บ เทเลยค่ะเทเลย เทเลยเด้อค่ะเด้อเทลงนี้เลยค่ะ เทเลยเทเลยเทเลย ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแก้วตา พี่น้อง ส้มตำปูนา มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าผักผักผักค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นกายบาทบ่ค่ะ ยายวาดว่าสิบ่ย้ายที่เด้อค่ะเด้อยายวาดสินั่งกินอยู่ในครัวเนาะค่ะเนาะ พี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย แล้วเราก็จะมีอะไรมาแก้มสักหน่อยแก้เผ็ด พี่น้อง เวฟแล้วเรียบร้อยเวฟแล้วเวฟแล้ว หาอะไรมาวาง เอาอะไรมาวางคะเอาอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ค่ะพี่น้อง เอาลงตรงไหนเนาะบานนี่ <coughs> แบบมือแห้งเยาวัด นี่ค่ะพี่น้องเอาวางสีสนะ บ่มีหมองว่างยายวาดบ่ออกไปโต๊ะค่ะมื้อนี้ ยายวาดนั่งกินอยู่กับที่ค่ะ พี่น้อง วันนี้ก็เนาะค่ะเนาะ กินค่ะพี่น้องบ้านมากินกับยายวาดเด้อค่ะเด้อ กินอยู่แนวอยู่แนวกิน อ่ะค่ะเนาะส้มตำผักเยอะๆค่ะพี่น้อง แก้มผักวันนี้แก้มผัก ส้มตำเองก็ผักค่ะมื้อนี้ อ่ะเนาะเนาะ กับแซ่บเหมือนกันค่ะ ปูนาขาเก มาเด้อค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บ ไม่ธรรมดา เมนูนี่ซอยได้ ช่วยกับการที่เราเบื่ออาหาร สะเดายอดอ่อนๆ แซ่บละ ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวกับติ๊บหนึ่ง ค่ะพี่น้อง หานิ้วเลยเด้อค่ะ หานิ้วยายวาดเลยค่ะ ยังบ่สนเลย ส้มตำขอให้มีผักเยอะๆพี่น้อง ถ้ามีส้มตำแล้วมีผักเยอะๆก็จบเลยแหละงานนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมาย พี่น้อง อย่างนี้ก็ได้แล้วค่ะกินส้มตำก็ผักเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่เนาะนี่เนาะ แซ่บ วันนี้มีแต่ผักลวกค่ะพี่น้อง ขอบอกว่าอร่อยจริงๆ สะเดาถ้าจะให้อร่อยต้องมีใบอ่อนๆแล้วก็มีดอกมีใบผสมกันพี่น้อง มีแต่ดอกแท้ๆ มันแก่โพดแล้วก็มัน บ่แซ่บค่ะพี่น้อง แบบเนี้ยแซ่บ มีใบอ่อนๆผสมด้วยเนี่ยโอ้ย ฟินเลยแหละนี่ค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆหานิ้วเลยเด้อค่ะเด้อ เยี่ยม แจ่มแจ่มแจ่ม เห็นไหม อร่อยแค่ไหน จะทำให้ดู แซ่บหลาย เนี่ย มันปูมันปูมันปู นี่ หานิ้วเลยพี่น้องหานิ้วเลย แซ่บ หานิ้วเลยค่ะ นี่ มันปูค่ะพี่น้องมันปูค่ะพี่น้อง หานิ้วหานิ้วหานิ้ว สับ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 ผักสับนะสับโพสับโพ สุดยอดเลย มันปูนา มันแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง มันปูนานี่ ดองแล้ว จิ้มแล้ว แซ่บ ของแก้ม ของแก้ม แก้มหน่อย แก้มหน่อย แซ่บค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แซ่บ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  มาเด้อค่ะเด้อ ห้านิ้วเลยเด้อค่ะ ห้านิ้ว ห้านิ้ว โอ้ เสียงนกก็พาเสียงนก สะเดาก็พาสะเดาแซ่บ กับแจ่ม กับแจ่ม เสียงนกค่ะพี่น้อง เครื่องยอดไอ้นี่ ข้าวเหนียวก็ได้บ่กี่คำค่ะพี่น้อง กินแต่ส้มตำกับผักค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่นค่ะ ผักลวกหวานๆ มะเขือเทศ เนี่ยก็บ่ซ้ำมือเนาะพี่น้องเนาะ ปูนากับพ่อปูนาแซ่บคัก ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ กินแซ่บหลายลืมเบิ่งเวลาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งดังให้ยายวาสแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มากินส้มตำค่ะ มื้อนี้ส้มตำนะคะเนาะ เมนูส้มตำ เมนูอยากกิน ถึงจะเป็นส้มตำเมนูนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ อาหารภัตตาคารเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เมนูส้มตำนี่ก็ขึ้นชื่อระดับคือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไผอยากก็ตำกิน ไผอยากก็ตำกินค่ะพี่น้อง อาหารที่หาง่ายที่สุดคือส้มตำค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมเลยค่ะเด้อ กดกระดิ่งดำกิ้งกิ้งกิ้งเนาะค่ะนะพี่น้อง กดไลค์กดเลิฟทุกท่านทุกคนค่ะ รักๆ เลิฟๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้อง